คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องนี้หน่อยช่วงนี้คน work from home คนกักตัวอยู่บ้านก็ต้องสั่งอาหารมาส่ง
ค่ะ
สั่งอาหารมาส่ง คุณครับอาหารของคุณได้แล้วลงมารับได้เลยนะครับวางไว้ที่จุดรับอาหารพอลงมา
อืม ค่ะ
เฮ้ยมันไปไหนอ่ะ
โอ้โฮค่ะ
แล้วไปดูกล้องวงจรปิดเป็นไรเดอร์อีกบริษัทหนึ่งครับ
ค่ะ
มายกส่องยกส่องแล้วหยิบของเธอไป
อ้าวมาสวมรอยเอาไปอย่างงี้เหรอ
นั่นสิฮะคุณไมค์ฮะคุณไมค์เนี่ยนำภาพจากกล้องวงจรปิดของคอนโดนะครับที่จับภาพไรเดอร์เนี่ยฮะ
ค่ะ นี่ไงนี่ไง
ท้วมๆหน่อย
ค่ะ
ท้วมๆหน่อย
อ
ทำทีมาส่งของ
ื ม
ยกถุงนั้นดู
อา
ยกถุงนี้ดู แล้วทำเหมือนถ่ายรูปเหมือนถ่ายลูกค้าดูอ่ะ
คือคนก็ไม่สงสัยหรอกเพราะไรเดอร์เขาต้องอยู่ตรงจุดนี้อยู่แล้วถูกไหม
ใช่ครับ
อืม
นั่นแหละฮะแต่เป็นไรเดอร์อีกบริษัทที่เธอไม่ได้สั่งนะแต่มายกของ
ค่ะนี่ไงอื้อฮื
แล้วปรากฏว่าของเธอหายนะฮะลงมาไม่เจอก็เลยโทรไปหาไรเดอร์บริษัทที่เธอสั่งเขาบอกว่าส่งแล้วจริงๆแต่ถ้าของหายก็ยินดีรับผิดชอบทั้งที่ไม่ใช่ความผิดของเขานะนี่คือความรับผิดชอบนะแต่พอเธอไปย้อนดูภาพจากกล้องวงจรปิดอย่างที่ผมบอกครับ
อ อืม ค่ะ ค่ะ
ไรเดอร์อีกบริษัทหนึ่งมาหยิบอาหารของเธอไป
ค่ะอืม
นะฮะแล้วไรเดอร์บริษัทที่มาส่งให้เธอเนี่ยไปแจ้งความแล้วนะครับนอกจากนี้คุณมายังบอกด้วยว่าช่วงนี้หลายคนเขา work from home เนี่ยก็โทรสั่งอาหารก็เจอปัญหาแบบนี้กันเยอะทีเดียวฮะ
อืม
ไรเดอร์เลยนะไรเดอร์ของหนูตัวผอมเขาก็ยื่นวางของแล้วเขาก็ขับรถออกไปเลยหลังจากนั้นก่อนหนูลงมาประมาณ20นาทีก่อนหนูลงมาแป๊บเดียวมันก็มีผู้ชายคนนึงตัวอ้วนเขาก็เดินมาเขาก็ถือถุงเหมือนมาส่งของแล้วก็มีลูกบ้านอีกคนนึงเดินมาพอดีเขาจะหยิบของเหมือนกันมันก็เลยทำตัวเหมือนแบบถ่ายของให้ลูกค้าผู้หญิงคนนั้นหันหลังกลับไปนางก็หยิบถุงที่นางถือมานั่นแหละแล้วก็หยิบถุงเราไปเลยแล้วก็ขับรถออกไปเลยค่ะแล้วทีนี้หนูก็เลยโทรกลับไปหาพี่ไรเดอร์ว่าแบบไม่ต้องเอาเงินคืนนะคะเพราะว่าคนนั้นเป็นไรเดอร์อีกคนนึงเอาไปไม่ใช่ความผิดพี่เขา
ค่ะ นี่แหละค่ะก็ถือเป็นช่องโหว่
ใช่ฮะ
นะสั่งอาหารมาแล้วก็อยู่รวมๆกันบางทีคนอื่นก็หยิบไปด้วย
ครับ
นะคะ